สวัสดีครับ 8:20 น.ของวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ผมเอาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่ 1พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุปพิมพ์ที่ 1ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆก็เลยเอามา รีวิวฝากเพื่อนๆกันแม่พิมพ์เนี่ยเรื่องพิมพ์ที่1ถึง2 3 4เนี่ยครับเพื่อนๆถ้าดูชำนาญแล้วเนี่ยก็จะมีตำหนิให้ดูนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นพิมพ์ที่ 1เป็นพิมพ์หลวงพุธ เป็นพิมพ์ที่มีความงดงามลึกชัดคมแล้วก็ เขาเรียกอะไรครับเป็นพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ทุกคนที่มีพระสมเด็จเนี่ยอยากได้ครอบครองกัน ผมอยากจะให้เพื่อนดูให้เพื่อนทุกคนดูนะครับเวลาที่อันนี้ผมส่องผ่านกลางแสงแดด ก็รายละเอียดนี้ก็จะเป็นไปตามนี้ผมอยากให้ดูซอกแขนแล้วก็ดูหน้าพระแล้วก็ดูเกศพระแล้วก็ดูฐานทั้ง3ฐานนะครับจะเห็นว่า จะมีความคมชัดลึกผิดปกติไปจาก พระทั่วไปนะครับ อันนี้ผมให้ดูความงดงามครับอันนี้เป็นเนื้อสังขยาหรือเนื้อเทียนชัย ลักษณะการปฏิกิริยาของเนื้อหรือการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นสีขาวล้วนเป็นสีงาช้าง จะไม่มีการผุกร่อนหรือแตกลายงาแต่แม้แต่อย่างใดเว้นแต่การมีการลงรักเคลือบไว้นะครับอันนี้ผมก็พูดไปตามภาษาพระ เรื่องหัวไหล่ครับเพื่อนๆหัวไหล่วงแขนเมื่อวงแขนมือขัดสมาธิหน้าแข้งหรือว่าเท้าทั้งสองข้างขัดสมาธิเพชรเนี่ยนะครับ เป็นจุดสำคัญของการดูฐานทั้ง3ฐานครับสอดคล้องไหมและก็ ทั้งองค์พระซุ้มหวายเงี้ยสอดคล้องหรือเปล่า เพื่อนๆครับเวลาเราดูพระเนี่ยเราต้องดูพระเนี่ยแท้ไว้ก่อนนะเพื่อนๆแล้วก็ส่วนดู แท้ไม่แท้เนี่ยเอาไว้เป็นประเด็นหลังสุดปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆขอใช้คลิปนี้1นาทีสวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ